สวัสดีค่ะ มาพบกับโค้ชพรใน Rbtc Trick นะคะสำหรับ trick ที่แล้วนะคะ เราเป็นการสอนเทคนิคนะคะการเปิดลูกด้วยหัวนะคะ ขั้นพื้นฐานนะสำหรับ trick นี้โค้ชพรจะมาแนะนำนะคะว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมนักกีฬาตัวเองเปิดตะกร้อแล้วทำไมมันถึงไปข้างหลัง หรือว่าบางจังหวะมันถึงมาข้างหน้า หรือว่าตะกร้อที่มันออกด้านข้างซ้ายขวาทำไมนักกีฬาไม่สามารถ control ลูกได้นะคะวันนี้โค้ชพรจะมาสอนใน trick นี้นะคะ เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ การไล่ระดับแล้วก็การเช็คออกนะคะการเช็คออกก็คือนักกีฬาก็จะย่อในระดับหนึ่งนะคะมองใต้ตาข่ายนะคะ ถ้ามันห่างจากศีรษะประมาณนี้ ตะกร้อจะออกนะแล้วก็ลูกที่มันมาด้านช่องขวาถ้ามาระดับนี้นะคะเราจะได้บอกนักกีฬาได้ว่าถ้าลูกมาอย่างนี้นักกีฬาต้องจัดตัวจัดหัวในอยู่ในลักษณะนี้ ในการที่จะเปิดนะคะลูกมันก็เราต้องต่ำกว่ากว่าลูกแน่นอนนะคะแล้วก็ อีกทริคหนึ่งที่โค้ชพรบอกไปก็คือ การที่ทำไมลูกมันถึงไปข้างหลังในลักษณะนี้ก็คือ การที่บางคนไม่ถอยนะคะก็คือจะสะบัดลูกมันมาแรงแล้วก็จะสะบัดหัวส่งนะคะในในเคสลักษณะนี้ในการที่ลูกมาสูง นะคะนักกีฬาก็จะไม่ไม่ถอยนะคะก็จะเป็นการสะบัดคือถ้าสะบัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งไปด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกกับน้องบีมกันค่ะ เราจะมาเข้าสู่แบบฝึกกันนะคะโดยการที่เราจะตีเปิดให้นักกีฬาเราจะเน้นก็คือเราจะไม่ไม่ตีให้ตรงตัวนักกีฬานะคะคืออันดับแรกเราดูก่อนว่านักกีฬาเขาเกิดการชำนาญยังพอเริ่มชำนาญขึ้นถ้าเราอยากจะพัฒนานักกีฬาคือย้ำเลยนะคะว่าถ้าเราอยากพัฒนากีฬานักกีฬานะคะเราคือให้ตีห่างตัวนักกีฬานะคะเพื่อจะสอนให้นักกีฬาได้ได้เคลื่อนที่เพราะเวลาที่ไปเจอสถานการณ์จริงๆแล้วนักกีฬาพอเจอลูกที่ห่างตัวนักกีฬาจะจะแทบจะไม่ค่อยขยับเลยนะคะ นี่นะคะที่บอกว่าให้ตีห่างตัวนักกีฬาคือโดยการที่เราใช้ marker นะคะสอง marker นะคะช่องนี้ก็จะเป็นตีเข้าช่องซ้าย นะคะช่องนี้ก็จะเป็นการตีเข้าช่องขวา นะคะว่านักกีฬาจะโยกได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเราไปดูกันค่ะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะกับเทคนิคการเปิดหัวใน Rbtc Trick trick ดีๆสำหรับคนรักตะกร้อนะคะแล้วเราจะฝึกฝน กีฬาเซปักตะกร้อไปพร้อมกันกับสโมสรตะกร้อ Ratchaburi นะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะมาสอนอะไรฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจสโมสรตะกร้อ Ratchaburi ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ